ช่วง นาทีธรรม ช่วงนาทีธรรมในคลิปนี้จะพูดถึงในเรื่องของ จิต ซึ่งพระผู้มีพระเจ้าของเรานั้นพระองค์ให้เรา หมั่นฝึกใจของเรา ฝึกจิตของเรา ฝึกวิญญาณของเราให้เป็นปกติ ซึ่งในภพมนุษย์ของเรานั้น จะมีทั้งเรื่อง สุขแล้วก็เรื่องทุกข์ ที่เวียนเข้ามาในชีวิตของเราแต่ละคน บางคนในขณะปัจจุบันก็มีความสุข บางคนก็มีความทุกข์ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องประสบพบเจอกันทุกคน ไม่ว่ามนุษย์คนไหนที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะครับ จะต้องเจอเรื่องราวเหล่านี้นะครับ นั่นคือความสุขแล้วก็ความทุกข์ นะครับ เพราะว่ามนุษย์ของเรานั้นเป็นภพที่ ทำทั้งกรรมดีแล้วก็กรรม เพราะว่าในภพมนุษย์ของเรานั้น เป็นภพที่ทำ ทั้งกรรมดีแล้วก็กรรมชั่วมานะครับ ก็คือทำทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีมานะครับทำให้ได้บังเกิดในมนุษย์นะครับ คนที่ทำดีอย่างเดียวนะครับ ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์นะครับ เสวย ความสุขบนสวรรค์นะครับ แต่ละชั้นไปนะครับ คนที่ทำความชั่วมาอย่างเดียวนั้นก็ได้ไปเกิดในนรกนะครับ ฉะนั้น เราเองถึงได้ประสบพบเจอกับความสุขแล้วก็ความทุกข์คละเคล้ากันไปนะครับ ในชีวิตของแต่ละคน นะในชีวิตของมนุษย์ที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะครับ ซึ่งพระผู้มีพระเจ้าพระองค์ให้เราเพียรระวังรักษาใจของเรานะครับ ไม่ว่าความสุขนั้นจะเวียนเข้ามาหรือความทุกข์จะเวียนเข้ามานะครับ เพราะบางคนได้รับความสุขอย่างเดียวดีใจนะครับ ดังเช่นคนดีใจ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ ดีใจจนช็อกตายก็มี นะ บางคนดีใจนะครับ แฟนขอแต่งงานเป็นลมก็มีนะครับนะ บางคนมีความทุกข์มากนะครับ มีความทุกข์คิดมากนะครับ วิตกกังวลมากนะครับ เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็เป็นทุกข์นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังรักษานะครับ ในพระสูตรเรื่องการรักษาใจนั้นพระองค์ตรัสเอาไว้เป็นพระสูตรที่น่าสนใจนะครับ